อ่ะโอเคครับอ่าคลิปนี้นะครับจะมารีวิวอ่าน้องรสเครปสตรอเบอรี่นะครับ อ่า skill ของน้องนะครับคืออ่าสวมแขนเครปสตรอเบอรี่ขนาดยักษ์นะครับ แล้วเหวี่ยงไปเพื่อสร้างความเสียหายนะครับ และลดความเสียหายให้แก่เพื่อนคุกกี้สองตัวนะครับที่มีพลังชีวิต max ต่ำที่สุดนะครับ ยกเว้น สิ่งที่เรียกออกมานะเป็นระยะเวลาหนึ่งนะครับ อืม ก็ คล้ายๆว่าอ่า ไป buff ลดความเสียหายให้อ่าเหมือนเรามีทีมนะแล้วก็เลือดน้อยสองตัวนะมันจะช่วย buff นะครับ ยกเว้นอ่าสิ่งที่ถูกเรียกนั่นก็คือน่าจะเป็น เกี่ยวกับลูกน้องซะเอมนะ อ่าความเสียหายหนึ่งครั้งครับสามร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ครับ อ่าลดความเสียหายครับห้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับนานแปดวินะก็ลดความเสียหาย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ให้เพื่อนนะครับ ในทีมนะครับที่มีเลือดน้อยสุดนะครับ อ่าแปดวินาทีนะอืม ถือว่าเป็นแท้งที่ดีนะครับ อ่ะเดี๋ยวลองมาอัพดาวน้องก่อนนะครับผมได้มาประมาณสามตัวนะ ก็ได้ประมาณหนึ่งดาวมั้ง อ่ะโอเคครับ อ๋อได้สองดาวโอเคถือว่าโอเคอยู่นะสองดาวนะ ผมนึกว่าได้ดาวเดียว <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวก็ อ่ะอัพอัพวิวให้น้องสักนิดสักหน่อยแล้วกันนะตัวนี้ผมยังไม่ได้ปั้นนะก็ เดี๋ยวไปลองทดสอบดูนะครับ ว่ามัน อาจจะแทงได้ดีหรือเปล่านะครับอ่ะอัพให้น้องสักเลเวล ยี่สิบพอนะอ้าว กดไม่ติด อ่ะอัพเลย แล้วก็อัพ skill ให้น้องด้วยนะครับ max ไปเลย อ่าส่วนท็อปปิ้งนะครับผมยังไม่ได้ใส่นะครับ อ่ะเดี๋ยวไปดูในเกมกันดีกว่านะครับ โอเค อ่ะโอเคครับก็มาสู่ในเกมนะครับเดี๋ยวมาทดสอบ skill ของน้องกันนะครับก็ผมจะเอาสมุนไพรมาด้วยนะครับมาช่วย heal นะครับส่วนสมบัติก็ผมก็ใส่นี่ครับสมบัติพื้นฐานนะอ่าตำรานาฬิกาเขานะครับอ่ะโอเคครับไปดู skill น้องกันนะครับ อ่า skill น้องนะครับจะเป็นอ่าจะตีธรรมดาก่อนนะครับ นี่ครับเอาแขนมาตีนะ อ่ะโอเค เดี๋ยวมาดูกันนะครับ skill ของน้องนะครับ ยังไง อ่ะโอ้โห ดอกเดียวปลิวทั้ง map เลย <laughs> มนปลิวทั้ง map เลยนะครับ เหมือนจะโหดอยู่นะ อ่ะโอเคครับมาดูใหม่นะ อืม อ่ะน้องจะสร้างโล่นะครับ แล้วก็ตีนะครับ อ่าสร้างโล่นี่คืออ่าลด ความเสียหายให้ทีมนะครับ อ่าที่มีพลังชีวิตต่ำสุดนะครับสองตัวนะครับ โอเคหนึ่งนะถือว่าโหดอยู่นะ เป็นแทงที่โหดอยู่นะครับ นี่ครับ โอ้โหปิวทั้ง map เลยนะ อืม เอาไว้ อ่า พี วี อี ผมว่าน่าจะใช้ได้อยู่นะ เอาไว้เคลียร์มอนนะครับ อ่ะ skill น้อง น้องจะสร้างโล่นะ แล้วก็จะทุบนะครับ ทุบว่าผลัก <laughs> น่าจะเป็นทุบนะครับ โอเคครับ ถือว่าโหดอยู่นะครับ skill นะ อ่ะ โอเค อ่ะ โอเคครับ เดี๋ยวให้น้องคู่กับลูกเกดดำดูนะครับ อ่ะ เดี๋ยว auto เลยนะครับ ดู skill น้องกันนะครับ นี่ครับ น้องจะ อ่า เพิ่มโล่นะครับ ลดความเสียหายนะ อ่ะ ปิดธรรมดาครับ อ่ะ เดี๋ยวขอ เร่ง speed ไม่ทัน โอเค ไม่เป็นไร อ่า น้องไส้ skill ครับ นี่ครับ อาจจะเพิ่มโล่ให้ทีมนะครับ อ่า เป็นลดความเสียหาย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่า แปดวินะครับ อืม ใช้กับน้องลูกเกดก็โหดอยู่นะ แต่ว่าผมว่าใช้ อ่า พี วี อี น่าจะโหดอยู่นะ พี วี อี กับ พี วี พี อ่ะ พี วี อี ก็เคลียร์มอนได้โหดอยู่ พี วี พี ก็ น่าจะโหดอยู่นะ อ่า สร้างโล่ให้ทีมอ่ะ อ่า ลดความเสียหาย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ น่าจะโหดอยู่นะครับ อ่ะ โอเคครับ อ่า สำหรับคลิปนี้ก็มารีวิวเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ